สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม aion สอง กันนะคะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนาะเอาง่ายๆก็คือวันนี้แม่บ้านจะขออนุญาตมารีวิวเกมนี้แบบสั้นๆนะคะ จะเป็นความรู้สึกแรกของแม่บ้านนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะมีเล่าอะไรให้ฟังด้วยอ่ะ ทีนี้ต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมก่อนนะคะ แล้วก็ขอบคุณเอ่อผู้ดูในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เอาละนะคะ อันนี้อ่ะเอาละค่ะ aion สอง นะคะ วันนี้จะขออนุญาตมารีวิวแบบสั้นๆ ง่ายๆเลยนะคะ มันจะสั้นจริงไหมไม่รู้เหมือนกัน ปกติบางทีคลิปไม่เคยสั้นเลย <laughs> แต่จะเป็นไปรีวิวแบบสั้นๆจริงๆนะจะพยายามให้มันสั้น อืม ทีนี้นะคะ aion สอง นะ คือเอ่อตอนนี้ aion สอง นะคะ เป็นเกมเซิร์ฟไต้หวันนะคะ ที่เอ่อทางตัวเกมก็ ค่อนข้างจะงงๆนิดนึงตรงที่ผู้พัฒนาเนี่ย ตอนแรกก็เหมือนจะบอกเป็น global ตอนแล้วก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอะไรก็ไม่รู้ แต่สรุปว่าที่ถ้าเข้ามาเล่นกันจริงๆเนี่ยมันเป็นเซิร์ฟไต้หวันนะคะ ที่มีภาษาอังกฤษให้เลยนะคะ แต่ว่าไม่มีภาษาไทยเนาะ ซึ่งอนาคตถ้าทุกคนจะถามว่าถ้าสมมติว่าจะมาแม่บ้านมาเล่นเซิร์ฟนี้ หรือว่าจะต้องรอ global ดีไหม โดยส่วนตัวค่อนข้างจะต้องบอกว่าจากที่ศึกษาหรืออะไรมานะคะ คือถ้าถามแม่บ้านเนาะแม่บ้านค่อนข้างเชียร์ให้มาไต้หวันไปเลยนะคะ เพราะว่าเกมเนี้ยมันมีเรื่องของ พี วี พี เข้ามาเกี่ยวด้วยเนาะ มันเป็นสงครามระหว่างสองฝ่ายนะคะ แล้วระหว่างฝั่ง อิลิออสกับแอสโมเดียนนะคะ ก็คือเทพกับมารนั่นเอง ซึ่งมันก็จะมีเรื่อง พี วี พี เข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไปเล่นเซิร์ฟ เอ็น เอ อะค่ะ มันมี ping เยอะแน่นอน ซึ่งมันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะสำหรับเรื่อง ping มันก็จะไม่สนุกไม่ enjoy ตรงนั้นน่ะเนาะทีนี้ก็เลยรู้สึกว่าเอออยู่ไต้หวันไม่แย่อีกอย่างหนึ่งเขามีภาษาอังกฤษให้เราด้วยนะคะ อืม แล้วก็ไม่ต้องมุดด้วยนะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เอ่อ ต้องขออนุญาตเล่าก่อนว่าวันแรกเลยที่เกมเปิดอะค่ะ คือวันที่สิบแปดตอนสี่ทุ่มของไทยเนาะ ซึ่งเซิร์ฟล่ม <laughs> ทุกอย่างคือแบบว่าล่มหมดเลยนะคะ ทุกคน ล่มแบบล่มอะค่ะ ล่มไปเลย ซึ่งมันก็จะแบบนั้นอะนะ อ่ะ ทีนี้คือ เกมมันเซิร์ฟล่มอะเนาะ ซึ่งมันก็เลยเป็นความประทับใจที่ไม่ดีเท่าไหร่สำหรับใครหลายๆคนนะคะ แต่สำหรับตัวดิฉันเองอะค่ะ เอ่อ แม่บ้านเองอะไม่ได้อะไร เพราะว่าแม่บ้านอะไม่ได้คาดหวังอะไรเกี่ยวกับเกมนี้เลย เพราะว่าโอเค อันนี้ต้องเท้าความก่อนดิฉันเป็นผู้เล่น Black Desert เก่ามานะคะ ซึ่งเกมนู้นก็ไม่ได้เลิกนะ อันนี้ขออนุญาตเท้าความนิดหนึ่งอะ ทีนี้ ด้วยความที่เราอะไม่ได้คาดหวังอะไรเกี่ยวกับ aion สอง เลยนะคะ เราแค่เออเห็นว่าเออเป็นเกมใหม่ แล้วก็เราเคยเล่น aion หนึ่ง มาก่อน เมื่อสมัยแบบโหนาน นานแบบนานจัด น่าจะสิบห้าปีที่แล้วได้มั้ง ไม่แน่ใจมันถึงมันจะถึงแหละ มันนานมากๆ ก็เลยแบบ เออ เกมเนี้ยมันดีนะ แต่ว่า เออ aion หนึ่งอะค่ะ เขาไม่มีแบบ เขาเป็นเซิร์ฟ เอ็น เอ แล้วเขาก็เหมือนไม่ได้มาตีตลาดฝั่ง ซี หรืออะไรเงี้ย แต่ว่ารอบเนี้ยเขาก็เหมือนจะมาตีตลาดเราด้วยอะไรด้วยนะคะ ก็ เขาก็พยายามจะไป global แหละ ทีนี้ เอ่อ หลังจากที่ได้ลองเล่นนะคะ ตอนนี้มาประมาณสามวันปะ ประมาณสองวันดีกว่า เออ ประมาณสักสองวันเนาะ เพราะวันแรกมันเข้าไม่ได้ อืม หลังจากที่ลองเล่นมาสักสองวันนะคะ ในความรู้สึกแรกของ aion สอง เลย คือ เอ่อ อันดับแรกเลยคือรู้สึกได้เลยว่ามันเป็นเกมมือถือที่ผสม พี ซี ค่ะ แต่ว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยบอกไว้แล้วนะว่าเกมอ่ะมันเป็น พี ซี ผสม ไม่ใช่สิ คือเขาลงทั้ง พี ซี และมือถือเนาะ แต่เขาบอกว่าเขาอะเอา เขาอะเอาทำ พี ซี ก่อนแล้วไปลง mobile แต่ถ้าถามแม่บ้านอะในความรู้สึกแม่บ้านไม่รู้สิจากที่เป็นคนเล่นเกม พี ซี มาตลอดชีวิตนะคะ บอกได้เลยว่าความรู้สึกว่ามันน่าจะทำเป็นมือถือก่อนแล้วค่อยมาลง พี ซี มากกว่าค่ะ แต่ว่าเขาน่าจะมาแบบปรับเปลี่ยนตอนหลังนะคะ ซึ่ง ระบบ combat ทำออกมาได้ดีเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบความ action หน่อยๆผสมกับ คลิกเดินคลิกเดินอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอย่างแม่บ้านเนี่ยเล่น Cleric อะค่ะ มันสามารถวิ่งตีได้เลยเนี่ย กดคลิกซ้ายคลิกขวาประมาณนี้ แล้วก็ผสม skill เอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันเลยสนุกตรงนี้ แต่ทีเนี้ยอาจจะทำให้บางคนรู้สึกยากไปเลย แต่ถ้าใครชอบความท้าทายอะไรแบบเนี้ยค่ะ เกมนี้ตอบโจทย์คุณเลย จริงๆข้อเสียเดียวของ aion สอง เลยนะ จริงๆคือเรื่องไอ้นี่ค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้เล่นที่ชอบเล่นคนเดียว ไม่ชอบหา community ไม่ชอบมีปาร์ตี้ หรือชอบมีเพื่อนในการเล่นนะคะ คุณจะไม่เหมาะ เพราะว่า นะคะ ก็คือมันจะไม่เหมาะกับคนที่แบบอยากมาเล่นชิลๆคนเดียวแบบทำอะไรไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเกมเนี้ยค่อนข้างเน้น community จัดเลย เพราะว่าถ้าเอาตามตรงก็คือแบบเล่นไปเรื่อยๆอ่ะ ประมาณสักเออเวลยี่สิบสองอะค่ะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ยก็จะต้องหาตีลงดันแล้ว ซึ่งจริงๆเกมทำปาร์ตี้ไว้ให้คุณเรียบร้อยแล้วนะคะหมายถึงว่าสามารถแบบกดลงในเกมอะไรได้เลยไปสุ่มเอาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า อืม มันจะเละไหมก็อันนี้ก็อีกเรื่องนึง <laughs> มันก็เลยเหมาะกับแบบมีถ้าเราต้องมีกิลด์มีเพื่อนพาลงดันมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะทีนี้อ่ะพูดข้อเสียไปแล้วก็มีข้อเดียวแหละเออส่วนอ่ะแล้วก็ข้อดีบ้าง มองว่าข้อดีค่อนข้างเยอะเลยค่ะก็คือ ถ้าคุณเป็นผู้เล่นที่แบบชอบความแบบมีทีมมีการจัดอาชีพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกมนี้ตอบโจทย์ซึ่งตอนนี้ของ Aion เนี่ยคืออาชีพนะคะมีทั้งหมดแปดอาชีพเนาะซึ่งแต่ละอาชีพนะคะก็ เอ่อสามารถตีมอนได้ด้วยตัวเองได้ทุกตัวนะคะแม้แต่ Cleric หรือ Chanter นะคะก็คือพระฮิวอย่างแม่บ้านเนี่ย Cleric เนาะแล้ว Chanter ก็จะเป็นพระ buff นะคะก็สามารถที่จะตีมอนเองได้เพียงแต่แค่แบบอ่ะถ้าพูดยกตัวอย่างให้ดูง่ายๆก็คือเอ่อ Cleric เนี่ยตีมอนก็จะช้าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างแม่บ้านนะคะเน้น sup ด้วย support ด้วยนะคะก็นั้นก็จะแบบ up skill heal เยอะหน่อยอะไรเงี้ยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราจะบิ้วจะจัดสายด้วยเนาะซึ่งแต่จริงๆก็เราเป็นพระฮิวนะ มันก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่จะจัดบิวกันอีกทีนึง แต่ว่าทุกคนน่ะสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองหมดเลยนะคะ ในประมาณนึง อ่ะ ทีนี้ เอ่อ ต่อไป เอาเรื่อง เอ่อ บินค่ะ ซึ่งอันเนี้ยระบบเนี้ยดีมาก ก็คือบินได้ทุกที่เลยอย่างนี้ ซึ่งมันก็จะมีเกรดนะคะ ซึ่งเกรดตัวเนี้ยเดี๋ยวเราก็จะไปอัปเกรดไปอะไรได้เรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเกมนี้คือเขาชูโรงเรื่องบินอยู่แล้วเนาะ ซึ่งตอนเนี้ยคือเราบินได้ทุกที่เลย ซึ่งเนี่ยเราก็เลี้ยงเกรดเอาอะไรเอานะคะ แล้วมันก็จะมีเรื่องของสัตว์เลี้ยงมาด้วยนะคะ ซึ่งอย่างอันนี้ที่แม่บ้านก็ใช้อยู่นะคะ สัตว์เลี้ยงเนาะ ซึ่งสัตว์เลี้ยงของเกมนี้นะคะ เอากันคร่าวๆก่อนก็คือมีเยอะมาก สัตว์เลี้ยงนะคะ ทุกตัวคือสัตว์ขี่ สัตว์ขี่ทุกตัวคือสัตว์เลี้ยงอะมันเป็นสัตว์เลี้ยงที่เป็นสัตว์ขี่เอง เป็น pet ที่เป็นแบบเอ่อ mount ด้วยเนาะ ซึ่งเอ่อง่ายๆคือทุกตัวเนี่ยฟรีหมดนะคะ หาได้ในเกมหมดเลย แต่ว่าจะมีอยู่ตรงช่อง special นะคะ ก็คือพวกตัวพวกนี้จะต้องซื้อเอาใน shop บางตัวก็มาขายแบบ special อย่างน้องนกฟ้าไก่ฟ้าเนี่ยตัวเนี้ยสองล้านก็คือใช้เงินในเกมอะค่ะ สอง เอ็ม แต่ถ้าอย่างเป็นไอตัวที่เหลือไอสองตัวนี้นะคะ เออก็จะเป็นมอนที่เอ่ออยู่ในเอ่อตรงกิจกรรมเป็นเอ่อ เป็นตัวชูโก้อะไรประมาณเนี้ยหมายถึงว่ามันอยู่ในกิจกรรมอีกทีนึงนะคะ ประมาณนี้อ่ะเอา point แลกได้ไปลงตรงนั้นแลกเอา แต่ว่าถ้าอย่างสามตัวนี้นะคะ จะเป็นมังกรปลาวาฬอะไรอย่างเงี้ยจะอยู่ใน shop นะคะ ก็จะเป็นของราคาโซนประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นพวกนี้ก็คือราคาประมาณเอ่อตีเป็นเงินไทยก็ประมาณตามเนี้ยอ่ะหกร้อยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยนะหกร้อยห้าสิบบาทนะคะ ชุดแฟร์เนี่ยเอาจริงๆก็ถือว่าราคาแรงอยู่ เพราะว่าชุดละหนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดต้องบอกหนึ่งพันแปดสิบบาท นะคะ ก็ประมาณนี้อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็แอบราคาแรงนิดนึง แต่อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่า ต้องบอกว่าสัตว์ขี่พวกนี้หรือว่าชุดแฟร์มันเป็นแค่ skin เฉยๆค่ะ คือมันไม่ได้ช่วย คือมันเป็นสวยงามอ่ะ เออ มันไม่ได้ช่วยเรื่อง status อะไรใดๆทั้งนั้น status ทุกอย่างมันไปหาเอาในเกมหมดเลยอะไรประมาณนี้นะคะ แม้แต่ปีกก็เหมือนกัน ซึ่งปีกเนี่ยเราทำปีก status มาเสร็จแล้วเราก็ใส่ เรามาสามารถที่จะใส่ skin เข้าไปได้นะคะ เรื่องแต่งสวยแต่งงามอันนี้คือให้เลยชนะเลิศทำได้ทุกอย่าง คือความสวยงามยังไงสายแฟชั่นชอบแน่นอน เออ อิสระค่อนข้างอิสระค่ะ เออสำหรับเรื่อง เออสายแฟชั่นนะ แล้วก็สามารถลงน้ำดำน้ำได้ค่ะ อย่างที่บอกคือบินขึ้นฟ้าดำน้ำอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม่รู้น้ำมันตื้นไหมเนี่ย แม่บ้านต้องหาน้ำลึกๆก่อน แม่บ้านดำน้ำให้ดู แล้วเราไปตีกันในน้ำได้ด้วยนะคะ มันมี มันมีมอนในน้ำด้วย แล้วก็แบบลงไปตีคนตีอะไรในน้ำอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันค่ะ คือเราไปหรือสู้กันบนฟ้าก็ได้ เออ บนฟ้าก็สู้กันได้ค่ะ แล้วก็สัตว์ขี่เองอ่ะ บางตัวนะคะ อย่างอ่ะ อย่างตัวที่แม่บ้านมีตัวนี้ เอ่อ แม่บ้านขี่มังกรดำนะคะ Black Dragon เนี่ย น้องอ่ะสามารถที่จะ gliding ได้นะคะ gliding ก็คือกระโดดจากที่สูงลงมา นั่นเอง เนี่ย สัตว์ขี่คืออย่างของแม่บ้านอ่ะ เอ่อ ถ้าเป็นพวกตัวธรรมดาไม่ใช่ตัวซื้ออ่ะ มันจะต้องไอ้นี่นะคะ เหมือนจะต้องอัพเวลก่อนมันถึงจะ gliding ได้แต่ถ้าอย่างตัวเนี้ยแม่บ้านของแม่บ้านเนาะ อันนี้ให้ดูเฉยๆว่ามันเป็นสัตว์ขี่ใช่ไหม แต่ว่ามันสามารถที่จะ gliding ได้ก็คือกระโดดกด spacebar ปุ๊บ ปื๊ดนี่มีหลอดเหมือนกันเห็นปะ ปื๊ดก็ใช้หลอดบินนั่นแหละ มันก็เนี่ย มันก็คล้ายๆบินนิดนึง แต่น้องบินสูงไม่ได้นะ คือมันเป็นเหมือนการร่อนนะคะ เขาก็เลยในเกมก็เรียกว่า gliding นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็มีแอนิเมชันอะไรใดๆ เอาจริงๆถือว่าใส่ใจอยู่นะ ถ้าเรื่องแอนิเมชันอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ตัวมังกรเองก็มีเอฟเฟกต์ด้วย เนี่ยประมาณเนี้ย ไม่รู้จะเห็นกันเปล่า ว่ามันมีเห็นปะ มันจะมีควันควันควันอยู่ นี่ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ เอ่อ สำหรับเรื่องสัตว์ขี่การบินกันอะไรเหรอ แล้วก็ปีกสวยมากพวกเธอ คือ เนี่ย ดูความอลังการของปีกแต่ละอันนะคะ แต่ละอันก็จะมีแล้วแต่บางอันก็เป็น skin เฉยๆ บางอันก็เป็นแบบว่าลงดันหา แล้วเนี่ยพอใส่แล้วสามารถแบบใส่ skin ได้อีก มือเหมือนกับว่าเอา status เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่เลยว่าจะยังไงมาปีกอลังการมาก ส่วนการแบ่งฝ่ายมารกับเทพนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นแค่เหมือนแบ่ง เออเหมือนเซิร์ฟตีกันเฉยๆ เป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ ก็จะมี เอาง่ายก็คือเป็นเกมที่แบบ พี วี อี แล้วก็มี พี วี พี นิดหน่อยให้แบบสนุกสนุกกัน ซึ่ง พี วี พี ก็มันดี อะไรอย่างนี้นะคะ มันก็ไม่ได้ว่า โอ้ พี วี พี ตลอดเวลาอะไรขนาดนั้นนะเนาะ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะสำหรับเกมนี้ ทีนี้มีอะไรพูดถึงอีกวะ <laughs> อืม เอ่อ ระบบต่อสู้อีกนิดนึงละกัน คือจริงๆระบบต่อสู้อะ แต่ละตัวละครนะคะ แต่ละอาชีพจะไม่เหมือนกันนะ อืม เอาบอกไว้ก่อน เออ แต่ละอาชีพเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยนะ ก็คือ เอ่อ มันจะมีจุดเด่น จุดด้อยของแต่ละคนไปนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้จะทำรีวิวอาชีพมาให้อีกทีนึงนะคะ ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาหน่อย แต่ว่าอาจจะทำรีวิวแค่แบบสั้นๆ หรืออะไรอย่างนี้แทนละกันนะคะ ซึ่งมันก็จะมีแต่อาชีพใช่ไหมคะ มันก็จะมี เอ่อ ขอนึกก่อนนะ มี Templar เอ่อ Cleric เอ่อ Gladiator นะคะ Elementalist Sorcerer นะคะ แล้วก็ เอ่อ Chanter แล้วก็ครบยังวะ <laughs> ขาดอะไรไปขออภัยด้วยนะ เพราะว่าแบบมันเยอะจริงๆ ประมาณแปดอาชีพนะคะ สำหรับเกมนี้ก็ถือว่าเยอะนะคะ ทั้งที่เพิ่งเริ่มต้นเนาะ ซึ่งแต่ละอาชีพแบบอย่างที่บอกคือมีจุดเด่นจุดด้อยของตัวเองหมดเลยนะคะ ก็คือจะแบบ เออ มี Assassin อีกอันหนึ่งด้วย อืม Assassin นะคะ อ่า แล้วก็เผื่อใคร แบบว่าก็คือแล้วแต่คุณอยากเป็นนักฆ่าหรือเปล่า อ๋อ Ranger ด้วย เออ ลืมใช่ไหม ลืมได้ไง ลืม Assassin กับ Ranger ก็อันนี้ก็แล้วแต่นะคะว่าใครชอบอาชีพแบบไหน Templar ก็คือ tank เนาะ Gladiator ก็เป็น damage บวกบวกแทงได้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอะ Ranger ก็สาย damage ตีไกลอะไรอย่างเงี้ยจุดเด่นจุดด้อยของแต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดใครจะถามว่าอาชีพไหนเริ่มต้นง่ายสุดจริงๆก็ให้ Ranger นะคะ แต่ถ้าเป็นใน พี วี พี นี่บอกเลยว่าแล้วแต่ เพราะว่าบางคนเล่น Ranger แล้วพอไปเจอไปไปตีกับคนอื่นจริงๆกับรู้สึกว่าไม่ไหวไม่เล่นไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ เพราะว่าจากที่เท่าลองเท่าที่ลองมา การ พี วี พี ก็ค่อนข้างจะแบบไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบว่า ไม่ใช่ว่าเป็นอาชีพนี้แล้วมันจะแบบชนะขาดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ก็มีการแบบใช้ฝีมืออะอะไรอย่างเงี้ย หลักๆก็คือแบบมีเพื่อนหรือเปล่าแบบบางทีแบบวิ่งไปเจอเขาอยู่กันสี่คนอย่างเงี้ยอะไรอย่างนี้เรื่องของเรื่องอะไรนะคะ ต่างๆนานาอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค อ่ะ ซึ่งตัวเกมนะคะ สรุปเลยละกันนะ สรุปเลยอ่ะจริงๆ ส่วนตัวมองว่าตอนนี้เหมือนเป็นเกมแรกเลยหรือเปล่าที่เป็นแบบ mobile ผสม พี ซี อ่ะ พูดตรงๆเลยคือ คือเอาตรงรู้สึกเลยว่าบางอย่างอ่ะมันคือ mobile mobile คือแบบมือถืออ่ะ มือถือมากๆเลยนะคะ ซึ่งเกมนี้เล่นในมือถือได้นะ แต่ว่าภาพไม่สวยเท่า พี ซี นะคะ บอกไว้ก่อน ซึ่งแม่บ้านเล่นใน พี ซี นะ อืม ซึ่งเอ่อ รู้สึกว่าระบบคำสั่งอะไรต่างๆของใน mobile กับ พี ซี จะไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ต้องไปเลือกกันเองนะว่าจะเล่นในไหนเนาะ แต่ว่าเล่นได้ทั้งคู่นะคะ อืม เอ่อ แล้วก็ ถ้าถามว่าแม่บ้านประทับใจไหมให้กี่คะแนน ถ้าเอาเรื่องตัวเกมเฉยๆไม่เกี่ยวกับเรื่องเซิร์ฟล่มนะ แม่บ้านขออนุญาตให้สิบสิบละกันสำหรับตอนนี้นะ เพราะว่ารู้สึกว่า เอ้ย มันแบบ มีสัตว์ขี่ด้วยบินได้สู้ใต้น้ำได้อะไรอย่างเงี้ย สู้บนบกได้สู้บนฟ้าได้นู่นนี่นั่นเนี่ย แล้วต้องไปบริหาร stamina กันเองนะ แต่มันมันดีค่ะตรงเนี้ย แล้วก็การที่วิ่งตีได้ไม่ได้อยู่กับที่ แล้วก็มอน skill มาแล้วก็ต้องหลบอะไรอย่างเงี้ย แบบว่ามันไม่ได้ล็อกหัวเราขนาดนั้นนะคะ มันเป็นระบบแบบเหมือน action อธิบายไม่ถูก เออ มันมันไม่ใช่ action หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ คือถ้าใคร ถ้าถ้าเปรียบเทียบง่ายๆคือมันไม่ใช่ action แบบพวก เอ่อ Black Desert หรือว่า Binitus นะคะ มันไม่ได้ action หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้น คือมันยังมีเป้าให้เราเล็งอยู่ แต่ว่ามันก็น่าจะ feel feel แบบ Blade and Soul อะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครรู้จักนะ อืม แต่ถ้าคุณไม่รู้จักอะค่ะ ก็คือมันจะเป็น feel แบบว่า เออไม่รู้ตีมอนหมูนี่มันจะไอ้นี่ไหม เดี๋ยวแม่บ้าน เออ เดี๋ยวแม่บ้านจะแทรกคลิปตอนลงดันให้ดู คือมันบางทีแบบบอสมันก็จะเหมือนกับว่า ไอ้นี่ เอ่อ ปล่อย skill มาอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเราก็ยังหลบได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมีจังหวะให้เราหลบ มีอะไรแบบเนี้ย ไม่ใช่ว่าโห ถ้ามันล็อกเป้าเราจ๋าหรืออะไรเงี้ย อย่างพระเนี่ยก็วิ่งตีได้นะคะ ไม่ต้องอยู่เฉยๆ คือแบบ ไม่ได้อยู่กับที่อ่ะ แล้วก็แบบสมมุติว่าออก skill อยู่อย่างเงี้ย สามารถที่จะแบบกลิ้งได้เลยประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวออก skill ปุ๊บ เนี่ย อันนี้ก็ไล่ให้เจ็ดก่อนนิดนึงอะไรอย่างงี้ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็เลยถือว่าเออระบบ compat ทำออกมาได้ดีนะคะ ไม่ไม่ได้แย่ สรุปเลยก็คือเอ่อโดยส่วนตัวแล้วแม่บ้านเองไม่ได้คาดหวังอะไรเลย แต่ว่าถือว่าทำออกมาได้ดีกว่าที่คิดนะคะ ตอนนี้เอาจริงๆคืออาจจะต้องรอให้ทาง ncsoft นะคะแบบพัฒนาเรื่องเซิร์ฟหรืออะไรให้มันแบบเสถียรกว่านี้ แต่ด้วยความที่เกมนี้มันไม่มีเปิด closed beta แบบไม่มีกดเปิด closed beta เลย มีแต่ว่าเป็นแบบ test ปิดที่แบบให้บางคนเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้เนี่ยเซิร์ฟมันอาจจะมีความแบบเน่าๆนิดหน่อยช่วงแรก เลยแม่บ้านก็เลยคิดว่า ถ้าเขาสามารถที่จะผ่านมรสุมเรื่องนี้ไปได้ แล้วก็ยังแบบพัฒนาได้เรื่อยๆอยู่อ่ะแม่แม่บ้านคิดว่าเกมเนี้ยก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าเล่นนะคะ ทีนี้ Free to play หรือว่า Pay to win ไหม โดยส่วนตัวรู้สึกว่าเขาไม่ได้บังคับเราเติม Battle Pass หรือ วี ไอ พี นะ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะเทรดกับคนอื่นเนี่ยรู้สึกว่าจะต้องเติม วี ไอ พี นิดนึงนะคะ ประมาณนี้ ทีนี้ก็มองว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมาก เพราะว่าแบบของทุกอย่างมันก็หาจากการลงดันจากอะไรได้อะค่ะ คือถ้าเป็นคุณมีทีมพาไปอะมันก็ปกติอยู่แล้ว ถ้าอยากจะแบบเออซื้อต่อเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบนิดนึงเนาะ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ซึ่งเรื่อง pay to win อะไรพวกเนี้ยแม่บ้านรู้สึกว่ามันไม่ได้ขนาดนั้นนะ ขึ้นอยู่กับตัวเรามากกว่า ถ้าคุณรีบแบบคุณจะเอาวันนี้เก่งวันนี้นั่นนู่นนี่มันก็ต้องจ่ายให้เขานิดนึงนะคะ ซึ่งอย่างแม่บ้านเองอย่างที่บอกคือเติมแค่มังกรอย่างเดียวนะตอนนี้ ซึ่งเป็นสัตว์ขี่ด้วย <laughs> คือยังไม่ได้เติมอะไรอย่างอื่นเพิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นก็ enjoy มากว่าตอนนี้ก็ไม่ว่าประมาณยี่สิบสี่เนาะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดหลังสี่ห้าอะไรยังไงแล้วเดี๋ยวจะค่อยมารีวิวเพิ่มอีกทีนึงแล้วกันนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตรีวิวไว้สั้นๆที่ <laughs> ที่เหมือนจะสั้น <laughs> ไม่สั้นแล้ว โอเคสำหรับวันนี้นะคะต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจริงๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย